สะดุดอีกแล้ว
อืมคนไม่ใช่มันก็สะดุดอย่างนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเสียใจว่ะเศร้าว่ะ เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อแนน
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแนน
แนน
ใช่
อ๋อ อันนี้เขา
เรียกชื่อแนนไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้นะเรียกที่รักก็ได้นะ
อ้ายอยากได้แฟนจังเลยอยากได้แฟนใส่ไออันเนี้ยที่คาดผมเป็นอะโวคาโดอย่างไรก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยอันนี้นั่งดูอะไรอ่ะ
ดูทีวี
มีคนนั่งเป็นเพื่อนหรือยัง
ยังเหงามากเลยมาดูเพื่อนหน่อยดิ
ไม่อยากนั่งเป็นเพื่อนอยากนั่งเป็นแฟนได้ปะล่ะ
ได้อันนี้ไม่ติดนะเอาดี
อยาก อยากแบบนั่งแบบนั่งควงแขนแล้วดูหนังอะไรประมาณเนี้ย
ได้ไม่ติดนะเอาดีรีบมาเลย
จริงเมื่อไหร่จะได้ไอจีเธอเนี่ย
อะไรนะ
เมื่อไหร่จะได้ไอจีเธอเนี่ย
โอ้ยเราไม่ค่อยเล่นไอจีเราไม่ได้ลงอะไรอะ
เล่นอะไรอ่ะโอ้โห
เล่นนั่นเฟซบุ๊กไลน์พวกเนี้ย
เมื่อไหร่มันจะพิมพ์ขึ้นมาจากหน้าจอสักทีอะเนี่ย
อยากได้อะไรอ่ะ
อยากได้สักสองอย่างเลยอะ
โอ้ยพูดไปเรื่อยอย่ามาเลย
อันนี้พูดจริงๆอันเนี้ยอันนี้พูดจริงๆอันเนี้ย
ขอทุกคนเลยปะเนี่ย
อะไรนะ
ขอก็ไม่ add มาหรอกฉันรู้
เอ้ยเอ้ยเรา add ไปจริงๆเธอ
ขอทุกคนเลยปะเนี่ย
ไม่ขอเธอคนคนแรกเลย
จริงปะ
จริงอันนี้คือพูดออกมาจากใจจริงเลยเนี่ย
ขอแล้วปุ๊บต้องเป็นแฟนเราเลยนะ
อ้าวรออะไรครับผม นิ้วนางว่างไหมล่ะ
จริงหรือเปล่า
นิ้วนางว่างไหมล่ะ
ว่าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อแหวนมาเลย
ได้เลย
จะใส่ให้เลยเชียว
จริงหรือเปล่า
จริงเมื่อไหร่เฟซไอจีจะขึ้นนะ
เดี๋ยวจะส่ง location ให้เลย
เธออย่าพูดเล่นนะจริงเธออย่าพูดเล่นกับเรานะ
เอ้ยเธอก็หนึ่งเราก็หนึ่งไม่เป็นไรเราเข้ากันได้
เขาเข้าได้อยู่แล้วแหละ
เนาะ
อืมมันยังไงมันก็เข้าได้จริง
แล้วเธอทำอะไรเนี่ย
อ๋อเรากำลังรอดูบอลครับผม
อ๋อ
มาดูบอลที่ห้องเราปะล่ะ
โอ้ยไม่ติดนะ เอาดี มันก็เลิศอยู่นะ
อืม โอ้โหแจ่มเลยแหละมาดูบอลห้องเรานี่แจ่มเลยอะ
ติดเล่นนะเราอะเจ้าชู้น่าดู
ไม่ได้ติดเล่นจริงๆเราก็ติดอย่างอื่นด้วย
ติดเราอะเนาะ
ใช่ใช่ถ้าได้เธอเป็นแฟนนี่เราติดงอมแงมเลยอะ
นางคบกันเลย
เอาที่รออะไรนะครับผม
โอเคที่รัก
ว่าไงที่รัก ไหวไหมไหวไหม
ไวมาก
อันนี้เข้ามาเล่นทุกวันมะ
ทุกวันไหมเราก็บางวันเข้าบางวันก็ไม่ได้เข้าค่ะ
อ๋อเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
ใช่
เราก็อยากเข้ามั่งอะ
เข้าอะไรหรอ
เข้าไปอยู่ในใจเธออะ
เข้าตั้งนานแล้วเข้าตั้งแต่แรกเลย
โอ้โหแม่ อยาก
คนนี้แบบสเต็กเลยอะ
อยากไปสมุทรสาครแล้วเฮ้ย
มาเลยอยากได้แต่คำพูด
สมุทรสาครมีอะไรดีครับผม
นึกอะไรไม่ออกก็ให้นึกถึงหน้าเราเข้าไว้
มันต้องอย่างนั้นสิเธอจริงอย่างเงี้ยที่ต้องการ
ปัดมาเจอใครเล่นเท่าเราปะวะ
ไม่ไม่ไม่คนนี้เนี่ยน่าจะได้เป็นเมียเราแล้วล่ะ
เราลองมาทางชีวิต ผู้ชายคนเดียว
เราก็รอมาทั้งชีวิตคนแบบเนี้ย
คนแบบนี้แหละสมควรที่จะเป็นเมียด้วย
โอ้ใช่ใช่ใช่ จะให้นอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยเราจะบริการให้ประทับใจเลยเราอะ
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
จริงเมื่อไหร่เฟซกับไลน์เธอจะเด้งขึ้นมาสักทีเนี่ย
ได้ได้ได้ ลาแล้วกัน
ได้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  เชดโดแม่งคนสมุทรสาครน่ารักจังวะ
จีบไปสิคะ
เฮ้ยเธอลองขอดูเต็มหน้าอีกสักทีนึงดิ
อยากได้เด็กกำแพงเพชรเป็นผัวมาก
ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าพูดแต่ปากนะเนี่ย จับทำเมียจริงๆนะเอาจับทำเมียจริงๆนะเอาจับทำเมียจริงๆนะเอาเธอ
รออยู่มาเลย
เฮ้ยเธอเรียนอยู่ไหม
เรา มาเรียนในนี่ใหม่เรียนปวส
อ๋อเรียนแผนกเรียนสาขาอะไร
การจัดการค่ะ
อยากได้เมียเรียนอยู่การจัดการเว้ย
ได้เลยที่รัก
สักรอบนึงดิชัด
ได้เลยได้เลยค่ะที่รัก
ๆไอ้กูเอ้ยหลับฝันดีแล้วคืนเนี้ย
เปล่า
จริงจริง จริงเราต้องได้คบกันแหละแต่จริงตั้งแต่เล่นเล่นเล่นแอปเนี้ยจบอะเราต้องได้คบกันแล้วล่ะ
มันจะไม่ได้คบมันจะได้คบกันยังไงวะ
คุณเดี๋ยวเราจะขอเธอเป็นแฟนเลยอะ
เออจะรอ
เราจะโทรไปจีบเธอทุกวันเลยเช้ากลางวันเย็น
ว่าเพราะว่าคนในนี้ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่เจอแต่คนโกหกหลอกลวง
อ๋อแสดงว่าเธอยังไม่เจอเราไงเราเป็นคนที่จริงใจแล้วไม่หลอกลวง
เรา ร้ายมาก
ไม่ร้ายไม่ร้ายอ้าวค้างฮัลโหลเธอ
ๆเอ้ยมันจะหลุดอ่ะ
เออเมื่อกี้มัน
แอดเป็นเพื่อนไปได้ไหม
อุ้ย add ได้ add ได้ครับผม
แอดไปก็แค่นั้นอะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงอันนี้ไม่จริงเราได้ไลน์เธอแล้วเนี่ย
แต่จะรอ
จริงจริงอันนี้คือสาระแล้วเนี่ย
เออจะรอ
เราเคยแบบเจอแบบคนที่คุยคุยแล้วแบบคุยแล้วอยากได้เป็นเมียอะไรอย่างงี้ไหม
เออ ไม่อยากได้เป็นเมียอยากได้เป็นผัว
เฮ้ย พอดีเลยโสดเลยว่างเลยช่วงเนี้ย
พอปัดมาปุ๊บก็แบบเฮ้ยสเต็กเลยอะ
พูดเป็นเล่นไปเธอ
เปล่าเราหิวสเต็ก
อะไรนะ อยู่สเต็ก
แล้วบอกว่าพอเจอคนนี้สเต็กเลยอะ
อ๋อสเต็กเลยหิวใช่ปะล่ะ
มากอะ
อืมอ่ะลองชิมหน่อยไหม
นางจะกัดให้หมดเลย
อือหือ
กลืนกินให้หมดเลยนะ
อย่าปากแซบอย่างเดียวนะเนี่ย
เราไม่ได้ปากแซบเราแซบไปหมดเลย
กูก็อยากจะลองสัมผัสดูสักครั้งหนึ่ง
ได้สักครั้งจะเป็นเด็กดี
แม่
ไม่ดูแล้วมัน
ฟังแล้วนะเด็กดีอ่ะเด็กดีต้องกลืนเอ้ยไม่ใช่
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
<coughs> จะโดนอะไรดีอะ
ไม่รู้สิ
เอาแบบจะโดนเอาไง
ถ้าทางจะเล่นมานานแล้วเนี่ยอะไรเยอะ
อะไรนะ
ถ้าทางจะเล่นมานานอะไรเยอะ
เปล่าเราเพิ่งกลับมาเล่นไงตอนแรกเรามีนานแล้วตั้งแต่มันแบบฮิตฮิตอะแล้วเราก็ลบไปแล้วเราก็โหลดกลับมาเล่นใหม่ เอ้ยพี่ชื่ออะไรอะ
ชื่อแคท
แคส
อืม
แมวเหมียว
อืม
อ๋อ
ใช่
พี่เรียนอะไรอะพี่
เรียน
หนังสือ อ๋อนึกว่าจะหนังสือ
กูจะไม่ตอบเลยนะ
<laughs> คนนี้ยังชอบเลย
เออ เรียนเร็ววะเรียน เดาดิเดาดิ
อืมอืมอืมสถาปัตย์
เอออย่างแมนเลยกูจอก
เอาไม่ใช่เหรอ
เออช่างเถอะเรียนอะไรก็ช่างมัน
เอาใหม่ไหมให้ผมเดาใหม่ไหม
เออ
ช้างอุด
คืออะไรวะ
เอาไม่รู้จักหรอ
คืออย่าง
คืออย่างสร้างอุดสร้างอุด
อุดอะไร
อุดรอยน้ำรั่วแล้วมั้งพี่
ไม่รู้คือภาษาอะไรวะ ต้องเรียนอะไรวิศวะเหรอ
พี่ทุยผมให้พี่ถ่ายอ่ะ
สถาปัตย์
เฮ้ย เช็ดเข้ไม่ถูก
เรียนอะไรวะ เกษตร
เฮ้ย ยังไม่ถูกอีก
ไม่ ไม่รู้ หน้าแบบนี้เหรอ
เออใช่หน้าผมได้แหละ
หน้าแบบนี้น่าจะเรียนอะไร ขับแก้ว
เรียก
เพื่อนว่าขับแก้ว
ขับแก๊ปอีก
เรียน เป็นครูปะ
โอ้โหเฮียเบ้าหน้าอย่างโจรเป็นครู
เออ เกี่ยวกับอะไรอะ
ช่าง อ่ะช่าง
ช่างกล
เฮ้ยเกือบถูก
ไม่ถูก
เกือบถูก ชิว
ช่างไฟ
เออพี่เคยซื้อหวยไหม
ช่างแอร์ช่างแอร์ช่างแอร์
เออช่างแอร์ใช่ผมไม่เล็กนะครับเอ้ย
เออเป็นช่างแอร์เหรอ
เออครับผมเฮ้ย
อ๋อมีเรียนเหรอวะช่างแอร์
ไม่มี
อ๋อ เอาเหรอไม่รู้
เช็ดเคช่างแอร์นี่ไม่พี่ไม่น่าพี่จะจำมาแล้วเนี่ยช่างแอร์เนี่ย
ช่างยังวะ ช่าง
พี่เข้ามาเล่นทุกวันไหม
ช่างเถอะ ไม่เพิ่งเข้าวันนี้แหละ
เจอผมคนที่เท่าไหร่เนี่ยคนแรกคนสองคนสาม
<laughs> จำไม่ได้ปัดเรื่อยๆ ประมาณคนที่
อ๋อ
ห้านี่แหละห้าหกนี่แหละ
อ๋อ
สรุปช่างอะไร
ช่างยนต์ครับ
อ๋อช่างยนต์ ซ่อมรถอะนะ
ครับ
Wi-Fi มหาลัยกากอะสะดุด
ของใครของผมใช่ไหม
พี่
อ๋ออ๋อเอ้ยพี่สูงเท่าไหร่อ่ะเหมือนพี่สูงมากเลย
สูง 160
162
อืม
โอ้ไอ้เหี้ยสายตากูไปแล้วเนี่ย กูลุยแล้วเหมือนยังสูงเลย
เพราะ เออแต่เหมือนจะในรูปอะเหมือนจะสูงเพราะว่ายืดขาไง
อ่ะยืดขาได้ด้วย
<laughs> ยืดขาได้ด้วยเหรอพี่ เนี่ย กูเป็นคนยืดจากกันเนี่ยนะ
จริงๆพี่เป็นคนจังหวัดอะไรอะพี่
จริงๆเกิดสมุทรปราการแต่ว่าไปอยู่ที่กาฬสินธุ์สารเอยกาฬสินธุ์สกลนครแล้วก็มุกดาหาร
เหนือ โอ้หลายที่แล้วพี่อะโควิดยังเนี่ย
ไม่บ้านหลายหลัง
อ๋ออ๋ออ๋อยังไม่เป็นโควิดใช่ไหม
เป็นแล้วหายแล้วเราเล่นยังไม่เป็น
อืม <laughs> ยังไม่รู้จะตอบตอนไหนก่อนเลย
ไปเรื่อย ชื่ออะไรนะลืมไกด์
ครับผม อืม
มุมนี้มุมเดิมเลยน้องเล่นแต่มุมนี้เหรอ
เฮ้ยใช่เหรอพี่
เออมุมนี้แหละโต๊ะอันนี้แหละ
โต๊ะอันนี้แหละ สะดุดอีกแล้ว
อืมคนไม่ใช่มันก็สะดุดอย่างนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเสียใจว่ะเศร้าว่ะ
เน็ตไปเรื่อยเน็ตไม่ดีว่ะ
เศร้าว่ะคนไม่ใช่ยังไงก็สะ
ต้องสมัครเน็ตใหม่แล้วเพราะว่าไม่ไหวจริงเล่นอะไรก็ไม่ได้
เออ คนไม่ใช่ยังไงก็สะดุดอ่ะ
<laughs> พูดไปเรื่อย
เออเศร้าว่ะเสียใจเลย พี่มีคนจีบพี่ไหมพี่เข้ามาเล่นอ่ะ
อืมมีแต่ด่ามัน
อ้าวเหรอ
อืมปากไม่ดี
เช็ดโดปากอย่างแซบ
เออปากขี้อ่ะ
เฮ้ย
เกลียดตัวเองอ่ะเกลียดแบบทำไมไม่พูดดีๆบ้างวะอะไร
อ๋อแต่เขาจะจีบพี่ด่าแม่งเลยอะ
สวัสดีค่ะคนน่ารักรักพ่อเสียอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยดีนะกูไม่โดนไอ้สัตว์
น่ารักแม่งเลยน้ำไม่อาบอีจอ
ดีนะกูไม่เผลอชมไปก่อนเลยกูโดนสักดอกสองดอกแน่เลย
ไปเรื่อย
อืมนี่พี่ติดคำว่าไปเรื่อยแล้วนะรู้ป่ะ
<laughs> เออติด
อืม
มันแบบพูดไปเรื่อยเออเอามาอีกแล้วเนี่ย
มีโควิดวะพี่ที่นู่นอ่ะ
ก็ ไม่รู้มีแหละแต่ ยังไม่มีเนี่ยเพราะว่าอยู่ในหอในแล้วมันเป็นแบบ
เดี๋ยวเราขอจับใจความก่อนกูจะจับมาเรียงกันยังไงเดี๋ยวนะพูด
ไม่มีตรงในมอเนี่ยไม่มี
เออ
แต่ว่าในจังหวัดอะอาจจะมีแต่ไม่รู้
อ่า
อืม สะดุดว่ะ เหมือนกูคุยกับอะไรไม่รู้
สะดุดอยู่ไหมพี่
หาแล้ว สะดุดอีกแล้ว
พี่ ไม่เห็นสะดุดเลย ใช่ไงผมเป็นคนไม่ใช่ไง มันก็เลยสะดุดไงพี่
จ้า
สะดุดไหม สะดุดไหม
ไม่แล้ว
สะดุดไหม โอ้ยจะโยกจนปวดคอหมดแล้วเนี่ย
ช่วยเหมือนน้องเศร้าช่วยไหม
เช็ดเคนะแม่งไปภาคใต้ซะละ
ช่วยนะ เพื่อนรูเมทเป็นคนใต้คนหนึ่ง
อ่าฮะก็เลยติด
ก็คือแบบ ไม่ติดแต่ แบบสำเนียงจะไปแล้ว
เออพี่ภาษาใต้มันก็พูดเพราะนะ
หรอฟังไม่รู้เรื่องอะ
ใช่
แต่เหนือแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเพราะ
พระ พระ
ของเชียงใหม่เท่านั้นนะถ้าเป็นจังหวัดอื่นไม่ได้
อ๋อเชียงรายอะเชียงรายไม่พอ
อู้เร็วเด็
อ๋อมันต่างกันเหรอ
อืม คนเจียงใหม่ก็จะพูด เปิ้ลซื่ออย่าง เจ้าแบบเสียงหวานๆแต่คนเหนือก็เจ้าอย่างเจ้า
เช็ดเคอันนี้ตะคอกกูบอกว่าเนี่ย
ไอ้คนแบบ
ค้างอีกอะ พี่ค้างอะ
หรอ
ใช่ เออไม่ค้างแล้วแต่เบอร์
อืม
ทีเนี้ยเบอร์เลย
ก็ฉันเบลอร์หรือเธอไม่ชัดเจน
นี่เย็ดเค
ไปเรื่อย
อื้อหือยังเสี่ยวยังหวานเลยเมื่อกี้เฮ้ยเธอชื่ออะไรเนี่ย
ไม่บอก
อ้าว เช็ดเค ทำไมหวงเหรอชื่อเธออะ
โอ้ย ก็มีให้อ่านอยู่ไหมล่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย ดาวค้างฟ้า เฮ้ยแล้วทำไมยังไม่นอนไม่หลับไม่นอน
มันไม่ง่วงไงจะนอนได้ไงเรา
อยากง่วงปะล่ะ
อยากล่วงว่ะตอนนี้อยากล่วง
นี่ นี่ เออเราจัดให้ได้นะ ก้านคอได้นะเราจัดให้ก้านคอได้นะ
ขอแบบหลับแบบ3 วันไม่ตื่นอย่างเงี้ยนะ
เอาแบบ3 วัน 3 คืนเลยปะล่ะ
เออ3 วัน 3 คืนก็ได้10 วัน 10 คืนก็ดี
เอ้ยทำคือทำอะไร10 วัน 10 คืนเนี่ย
เอาก็สรุปไง
อ๋อ
ก้านคอ
อ๋อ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  เอ้ยเล่นทุกวันมะ
ไม่เพิ่งเข้ามาได้แหละ
เจอเราคนแรกใช่ไหม
ใช่โคตรกวนตีนเอาไหม
อ่ะเอ้ย
หลง
เหี้ย
ลง
เออเหรอเธอไม่คิดจะชอบเราบ้างเหรอ
ไม่อะเธอแบบหยิ่งว่ะ
ฮะ
รู้สึกว่าจะเป็นคนหยิ่งนิดหน่อยใช่ปะ ไม่นิดหน่อยแต่มากมาก
เอ้า เอ้า7K ไม่ชอบเราเหรอ
ก็ เปล่า
เธออ่ะสมมติอ่ะมีเราอยู่บนโลกอ่ะอยู่คนเดียวเธอจะชอบเราไหม
ไม่ขอเป็นน้องสาวดีกว่าเหอะเป็นน้องสาวดีกว่าเหอะเป็นน้องสาวดีกว่าเหอะ
ดี เธอชอบแบบสไตล์แบบพี่น้องเนี่ย เอ๊ะ
ไม่หรอกไม่ได้ชอบแบบพี่น้องหรอกแต่ว่าแบบ
อะ
เราคงไปกันไม่ได้ล่ะถ้าเกิดว่ามันชอบกันจริงๆอ่ะ
อ๋อทำไมอ่ะทำไมเรื่องไปกันไม่ได้อ่ะ
ยังไม่รู้จักนิสัยตัวเองเลยใช่ปะ
เฮ้ยทำไมอ่ะเราก็เป็นคนดีคนคนหนึ่งนี่แหละ สมมติถ้าเธอได้เราเป็นแฟนที่เธอจะเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดเออเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลยอะเนี่ย
เหรอ
ใช่แล้ว
นี่ตื่นหรือยังเนี่ยนี่ตื่นหรือยัง
เอาไอ้ที่ไม่ตื่นเราคงเข้ามาเล่นไม่ได้หรอก
รู้ฝัน
<laughs> ทำไมอะเราไม่ใช่สเปคเธอเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมสเปคเธอต้องยังไงอะ
ไม่มีสเปค
ไว้หนวดไว้เขาอย่างก็โจรเอาบังอย่างนี้เหรอ
ไม่มีสเปคคุยกับใครคุยกับใครเข้าคอก็คนนั้นแหละ
เอ้ยเธอก็คุยกับเราเข้าคอเธอไม่ชอบเราเหรอ
ขอถอนหายใจแรงๆ